เอาแล้วเรากินข้าวหารกันยังไง อ๋อ หารสามหารสี่ ฮะ ว้าย มองไม่เห็นเหรอ
ไม่เห็นต้องจอดยังไงวะ
โอ้ย
นี่จอดซ้ายก่อนได้ไหมจอดซ้ายก่อนนะ
ตอนนั้นป้าทำอะไรอยู่
ไม่รู้มึน
ไปหา
ไม่เอาละกู มึนเลย เมื่อกี้ทำอะไรวะ
อืม ว่าตาไม่เห็นเหรอ
เมื่อกี้เขา